สวัสดีครับผมโชคครับผม
สวัสดีครับผมนาโนครับ
พวกเราสองคนนะครับมาจาก .A2 Shop Thai นะครับผมวันนี้เราจะมาแจกรางวัลประจำเดือนธันวาคม
.A 2 Shop Thai นะครับ ครับซึ่งตอนแรกเนี่ยรางวัลจะเป็น Shagbark กับ Hero Push Pack จำนวน3รางวัลนะครับ
ครับผมแต่ว่ามีปัญหานิดหน่อยนะครับผมคือตัวของ Thai Hunter นะครับผมในตัวของ Hero Push Pack เนี่ยมันหมดพอดี นะครับก็เลยแจกเป็นแพ็คไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มันหมด เราก็เลยตัดสินใจว่าเปลี่ยนใหม่นะครับผมเป็นแจกเป็นตัวของ Heroclix 2 ตัวแทนนะครับผม
ใช่ครับดังนั้นรางวัลก็จะมีทั้งหมดอยู่3รางวัลก็คือ Shagbark รางวัล1แล้วก็ Heroclix จำนวน2รางวัลด้วยกัน
นะครับผมหวังว่าคงจะไม่โกรธกันนะครับผมก็ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นนอกนั้นเหมือนเดิมนะครับ ก็ Shagbark นะครับผมหลายคนก็น่าจะจำกันได้นะครับผมเป็นตุ๊กตา Shagbark Push นะครับผมตอนนี้เราก็ยังมีขายอยู่นะครับแต่ว่าก็เหลือน้อยมากแล้วนะครับผมก็กันไว้แจกให้ทุกท่านได้1ตัวนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นเคอเรียแล้วก็มีเป็น จีนูอีของตัว Shagbark The Push นะครับผมที่เป็น Unusual ด้วยนะครับผมมีเอฟเฟกต์พิเศษ นะตามนี้เลย แล้วก็ Heroclix นะครับผม Heroclix จริงๆแล้วมันจะเป็นเกมกระดาน ของทาง Heroclix เขานะครับผมแต่อันนี้เขาเป็น Edition ของ Dota 2 นะครับผมก็ผมเล่นไม่เป็นนะครับผมก็จะเอาตัวไอ้โมเดลพวกนี้นะครับผมมาตั้งไว้หน้าคอมมากกว่านะครับงานก็ไม่ค่อยละเอียดมากนะครับอันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับผมแต่ว่าก็ดูสวยงามใช้ได้นะครับ มีแผนที่อันใหญ่ๆมาให้ด้วยนะครับเนี่ยครับของที่มีก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับ Heroclix ตอนนี้ก็เหลือน้อยมากแล้วนะครับ
ใช่ครับเหลือจำนวนไม่เยอะเลยนะครับในไทย
ใช่ครับเราแจก2อันนี้ก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับผม โอเคครับก็เหมือนเดิมนะครับผมเราก็จะสุ่มจากผู้ที่ซื้อสินค้าตั้งแต่วันที่1ธันวาจนถึงวันที่31ธันวานะครับผม
จนถึงวันที่4 มกรานะครับผมเพราะว่าเดือนนี้เรามีการชดเชยมาด้วยนะครับ
อ้าวเหรอ อ๋อใช่เพราะเราหยุดปีใหม่นะครับผมก็ชดเชยขึ้นมาถึงวันที่4มกรานะครับ ก็คนแรกที่เป็นรหัส1นะครับผมจะเป็นคุณโอตาคุร็อกส์นะครับผมคนสุดท้ายก็จะเป็นคุณ
ธนพงศ์
ธนพงษ์จันทน้อยนะครับผมก็เป็นรหัส 11100999นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมเราจะใช้เว็บ random.org นะครับผมในการสุ่มผู้โชคดีออกมานะครับผู้โชคดีก็จะมีทั้งหมด3คนนะครับผมมีตัวสำรอง2คนแล้วก็ตัวจริง1คนนะครับผมตัวจริงมีเวลา2วันที่จะมารับรางวัลนะครับถ้าตัวจริงไม่มาภายใน2วันเราจะให้ตัวสำรองตามลำดับนะครับผม1อาทิตย์ไม่มีใครมาก็สละสิทธิ์นะครับ ตามนั้นง่ายๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวของ Heroclix กันก่อนนะครับผม
ใช่ครับเป็นฮีโร่อีกอันแรกนะครับกับตัวสำรองอันดับ2นะครับผม
ใช่ครับก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับผม70264นะครับ70264เป็นของคุณแลลี่เดอะเลวิ่งไลมาลามะนะครับผม
โอเคครับก็จะเป็นตัวรองอันดับ2 นะครับ
ประมาณนี้ลาลี่เดอะเลวิ่งครับผมเป็นตัวสำรองอันดับ2ของ Heroclix อันที่1นะครับผม 13946นะครับผม13946
เป็นตัวรองอันดับ1นะครับ
เป็นตัวสำรองอันดับ1ของ HeroClix โอ้โหเฉียวกันเลยนะครับผมเป็นของคุณบูอิส2537นะครับผมเป็นตัวสำรองอันดับ1 เลยนะครับ
1 นะครับ
เรามาดูตัวจริงนะครับ22512นะครับ22512เป็นของคุณ Thunder นะครับผมคุณ
ทันเดอร์นะครับ
Thunder เป็นตัวจริงเลยสำหรับตัว
ฮีโร่คิรางวัลแรกนะครับ
HeroClix อันที่1 นะครับใช่ครับผมก็ก่อนที่เราจะไปที่แจก HeroClix อันที่2นะครับผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยมันมี compendium ใหม่นะครับผมเป็น compendium ของจีนนะครับจากงาน Dota 2 Asia Championship หรือว่าเป็นงาน DAC นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดแล้วก็รีวิวต่างๆนะครับผมก็ได้ทำวิดีโอไว้แล้วนะครับผมคุณเข้าไปที่channel ของเราก็ได้นะครับเข้าไป YouTube search Dota2 Shop Thai นะครับผมแล้วก็ลองมองหาวิดีโอนี้ดูนะครับ ก็ลองไปดูได้ครับผมคิดว่าทำไว้ละเอียดครบถ้วนนะครับผมมีแก้ไขบ้างนิดหน่อยเหมือนกัน นะแต่ถ้าเกิดถามผมเนี่ยสรุปรวมๆก็คือ เป็นอธิบายตัวของ compendium แล้วก็แนะนำคุณว่าซื้อดีหรือไม่ซื้อดีประมาณนี้นะครับผมก็ลองไปดูในวิดีโอกันได้นะครับ ก็เท่านี้แหละครับผม compendium ใหม่ เผื่อว่าใครยังมีคำถามกับอันนี้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแจกคนที่2ต่อไอ HeroClix ตัวที่2ต่อเลยนะครับผม
ใช่ครับผม
ก็เป็นที่ตัวสำรองอันดับ2ก่อนนะครับ โอ้โหใกล้มากเลยครับ 22010
2010นะครับ
นี่มันรหัสไปรษณีย์ที่ไหนแล้ว22010เป็นของคุณเมมเบอร์นะครับผมเป็นของคุณเมมเบอร์เป็นตัวสำรองอันดับ2นะครับผม
เบอร์ครับ
เรามาดูที่ตัวสำรองอันดับ1กันเลยนะครับ โอ้โห19655 นะครับผม 19655เป็นของคุณอโน
655 นะครับ
เอ๊ะ
นะครับ
Facebook มีคนชื่ออโนด้วยเหรอหรือไม่รู้จริงๆว่ามันคือใคร
น่าจะมีน่าจะเป็นชนชื่อโนมาเลยนะครับ
อ๋อเหรอโอเคเป็นของคุณอโนนะครับผมใน Facebook เป็นตัวสำรองอันดับ1นะครับผม แล้วเราก็มาต่อกันที่ตัวจริงนะครับ
4332 นะครับ
84332 นะครับผม84332 84332เป็นของคุณ
คุณ
ณัฐพัฒน์นะครับผมอันนี้น่าจะซื้อเป็น
Merchandise
merchandise นะครับซื้ออะไรจำไม่ได้นะครับผมเป็นของคุณณัฐพัฒน์นะครับผมรหัส
สั่งซื้อเป็น11506นะครับก็ลองเช็คดูนะครับว่ามีรหัสเลขสั่งซื้อนี้อยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็ติดต่อมา
ครับผมใครชื่อณัฐพัฒน์นะครับผมซื้อ merchandise ไปก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมน่าจะมีแค่คนเดียวแหละ โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับ อันนี้ตัวจริงแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
เมื่อกี้ตัวจริงแล้วครับตัวจริงแล้วครับ
โอเคโอเค พอดีผมป่วยนะครับผมพูดมากไม่ได้มึนมากด้วย ก็ ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับ
รางวัลของตัว
ของ Heroclix ตัวที่ 2แล้วนะครับผม
ขีกอันที่ 1ตัวที่2นะครับ
ก่อนที่เราจะไปขึ้นแจก Shagbark นะครับผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมในตัวของเว็บ GG Key Store นะครับผมเว็บ GG Key Store อันนี้นะครับผมเป็นเว็บที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณเปิดใช้งานประมาณต้นเดือนธันวานะครับผมที่แล้วก็เป็นเว็บขายบัตรเติมเงินนะครับผมขายบัตรเติมเงินหลายบัตรเลยนะครับผมมีแทบทุกบัตรเลยนะครับ ก็ จะเรียกว่าไงล่ะก็ขายคล้ายๆกับตัวของ Get Steam Wallet นะครับผมปกติเราพูดถึง Get Steam Wallet กันประจำนะครับแต่ว่าตอนเนี้ย จะมีข้อดีกว่าตรงที่ว่ามันมีบัตรเยอะกว่านะครับผมแล้วก็มีระบบสุ่มรางวัลที่คุณได้เงินคืนเป็น cashback อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญนะครับผมมีระบบใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งจะทำขึ้นมาเสร็จนะครับผมจริงๆเสร็จประมาณปลายปีที่แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เปิดตัวก็คือ ระบบ Now นะครับผม ระบบ Now นี่คือระบบที่คุณจะเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกก็ได้นะครับผมแล้วก็ มากรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับผมกรอก captcha กด Now ตรงนี้นะครับผมคุณก็จะได้เป็น message มาทาง SMS นะครับผมแล้วคุณเอา message เนี่ยไปจ่ายเงินที่เซเว่นนะครับผมจากนั้นเนี่ยคุณก็จะได้รับโค้ด Steam Wallet นะครับผมทาง SMS ทันที
ใช่ครับ
ภายในไม่เกิน10นาทีนะครับผมปกติถ้าจ่ายเซเว่นนะครับถ้าจ่ายที่อื่นอาจจะช้ากว่านี้หน่อย ก็ลองใช้กันดูได้นะครับผมตรงนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับผมเรียกว่าหลายคนก็เริ่มใช้กันแล้วนะครับคนที่ซื้อจากเว็บ GG Key Store ใครที่ซื้อเว็บ
ใช่ครับ
Get Steam Wallet จะหนีมาซื้อที่นี่ก็ได้นะครับผมไม่เป็นไรครับเจ้าเดียวกัน
ใช่ครับผม
นะ
ทีมงานเดียวกันดูแลครับผม
ใช่ครับก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับเว็บ GG Key Store ก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ซื้อบัตรอื่นเรามีทยอยมาหลายใบนะครับใครอยากได้บัตรอะไรอื่นๆที่เราไม่มีขายก็แจ้งมาได้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปแจกตัวของ Shagbark กันเลยนะครับผม
เริ่มที่ตัวสำรองอันดับ2นะครับ
84694 ทำไมเลขมันใกล้ๆกันจัง846ถูกปะ94เป็นของคุณเดฟนะครับผมเดฟเป็นตัวสำรองอันดับ2นะครับผม
4694 นะครับ
เดี๋ยวไปดูตัวสำรองอันดับ1กันเลยนะครับ
00445
100445นะครับผม100445 100445เป็นของคุณ Sleeping King นะครับผมคุณ
คุณ Sleeping King นะครับ
Sleeping King เป็นตัวสำรองอันดับ1 เลยนะครับผมสำหรับ
1 นะครับ
Shagbark ตัวนี้นะครับ ตัวจริงนะครับ444ไม่เลขมันสวยขนาดนี้44447นะครับผม44447เป็นของคุณ Dragon LOL นะครับผม Dragon LOL
นะครับ ก็จะเป็นตัวจริงของ
ก็เป็นตัวจริงเลยสำหรับตัวของ Shagbark นะครับผม
ชักบาร์กนะครับ
ก็คงประมาณนี้นะครับผมสำหรับรางวัลที่เราแจกนะครับผมก็ครบถ้วนไปแล้วสำหรับ HeroClix 2รางวัลแล้วก็มี Shagbark อีก1รางวัลนะครับ แต่สำหรับรางวัลที่เราจะแจกกันเดือนหน้านะครับผมก็จะเป็นตัวของ sniper ตัวนี้นะครับผมเป็นตุ๊กตา sniper ที่มันไม่มีขายในไทยนะครับตอนแรกเขาว่าจะเอาเข้ามาขายแล้วก็เหมือนกับ
สุดท้ายไม่มาเข้ามานะครับ
ใช่ครับไม่มาสักทีนะครับผมเดี๋ยวเราก็สั่งซื้อจากเว็บวีเลฟไฟมาแจกให้นะครับผมสำหรับตัว sniper ตัวนี้นะครับเป็นของรางวัลเดือนหน้านะครับก็คงรอดูโปสเตอร์ขึ้นกันเลยได้เลยนะครับ ตัวนี้เลย sniper ขนาดก็น่าจะเท่าๆกับ Shagbark นะครับผม <laughs> คนก็อาจจะนึกกันไม่ออก Shagbark ขนาดเท่าไหร่นะ
ก็ออกมาพร้อมกันนะครับในงานของ TI4
ใช่ครับ จริงๆมันจะมาคู่กับตัวของ Rubik's หลายคนอาจจะลืมไปแล้วมันมีตัวนี้อยู่ด้วยนะครับผม Rubik's
นี่ตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับ
Push เรายังมีขายอยู่นะครับ แต่ว่าคนไม่ค่อยถามถึงกันแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับจะเป็น sniper ตัวนี้นะครับผม แล้วก็อีกรางวัลหนึ่ง ก็จะเป็นแผ่นรองเมาส์นะครับผม แผ่นรองเมาส์ ชื่ออะไร Sepke Radiance อะไรนะครับผม เป็น แผ่นรองเมาส์ลาย Dota 2 นะครับผมที่เป็น fan art นะครับ เราจะซื้อขนาดใหญ่มาให้เลยนะครับผมก็คือ จะซื้อตัวขนาด 16 คูณ 21 นิ้วเลยนะครับผมมันจะใหญ่มาคือมาเลยนะครับ เหมือนแผ่นรองเมาส์พวก gaming นะครับผมที่มันอันใหญ่ๆนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมของรางวัลที่เราจะแจกกันเดือนหน้านะครับผม
ครับใช่แล้วครับผม
สรุปก็จะมี sniper นะครับผม 1 ตัวแล้วก็มีแผ่นรองเมาส์อันนี้อีก 1 อัน
ครับใช่แล้วครับผม
นะ ก็ สำหรับวันนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับผมพอดีว่าป่วยด้วยพูดเร็วไม่ได้
โอเคครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ